ไม่อยากจะบอกว่าคุณนี่โง่จริงๆนะครับมาเนี่ยนะฮะระดับผมนี่ถ้าจะไป ร่วมกับใครนี่มันจะใครจ้างกูได้วะก็ใครที่บอกว่าไอ้ม็อบจ้างไปเนี่ยผมไม่ทราบนะครับท่านไปได้ข้อมูลมาจากไหนแต่อย่าไปดูถูกน้ำใจกันเงินซื้อผมไม่ได้ นะครับ
จากกรณีที่พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้เดินทางไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยมีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาขอถ่ายรูปร่วมกับพลตำรวจโทเรวัชอย่างมากมายซึ่งสื่อมวลชนได้สอบถามถึงเหตุผลการมาร่วมชุมนุมในครั้งนี้พลตำรวจโทเรวัชกล่าวว่าที่ตนเดินทางมาครั้งนี้เพื่อมาร่วมปกป้องอธิปไตยไทยไม่ให้กัมพูชามารุกรานหากเกิดศึกสงครามขึ้นมาตนจะอาสาไปอยู่แนวหน้าที่ทางกัมพูชาบอกว่าจะรวมคนมาชุมนุม หนึ่งแสนห้าหมื่น คนตนเลยต้องออกมาหน่อยยืนยันว่าเรื่องการเมืองตนจะไม่ยุ่งจะไล่นายกรัฐมนตรีอะไรต่างๆตนไม่ยุ่งด้วย พลตำรวจโทเรวัชยังกล่าวว่าแต่ผมมาให้เขมรรู้ว่าอย่ามาเสือกกับประเทศไทยผมไม่ยอมล่าสุดพลตำรวจโทเรวัชได้ตอบประเด็นที่มีชาวเน็ตหาว่าตนเองนั้นโดนจ้างไปม็อบอยากจะบอกว่าคุณนี่โง่จริงๆระดับผมถ้าจะไปร่วมกับใครใครจะจ้างกูได้และยังมาดูถูกกูว่าค่าตัวแค่ หนึ่งพัน บาทผมไม่ทราบท่านไปได้ข้อมูลมาจากไหนว่าม็อบจ้างไปอย่าไปดูถูกน้ำใจกันคุณยังไม่รู้หรือว่าเงินซื้อผมไม่ได้อย่าไปดูถูกคน
ไม่อยากจะบอกว่าคุณนี่โง่จริงๆนะครับมาเนี่ยนะฮะ ระดับผมนี่ถ้าจะไป ร่วมกับใครนี่มันจะใครจ้างกูได้วะ นะครับ แล้วค่าตัว แม่ต้องไปแจ้งดำเนินคดีมึงนะดูถูกกูว่าค่าตัวแค่พันหนึ่งเหรอ ม็อบนี่จะรักกันนะฮะแล้วก็ใครที่บอกว่าไอ้ม็อบจ้างไปเนี่ยผมไม่ทราบนะครับท่านไปได้ข้อมูลมาจากไหนแต่อย่าไปดูถูกน้ำใจกัน อย่าไปดูถูกน้ำใจกันนะครับมีคนคอมเมนต์มาว่าโอ้ยเรวัชได้ไปกับเขาด้วยเหรอ ได้ตังค์วันละพันละมั้งมา <laughs> โอ้ ขี้พืชเหลือเกินคุณเอ้ยคุณ คุณยังไม่รู้เหรอว่า เงินซื้อผมไม่ได้ นะครับ คุณไม่รู้เหรอ อย่าไปดูถูกคนที่ลูก อย่าไปดูถูกคนนะอย่าไปดูถูกคนนะครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่จ้างครับเมื่อวานนะที่ผมดูนะครับ เป็นพวกผู้หลักผู้ใหญ่ มีสตังค์ทั้งนั้นนะครับมีสตังค์ทั้งนั้นนะฮะ อย่าไปดูถูกคนอื่นลูกนะผม ผมรู้แล้วเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับดูแล้ว ก็ ไม่ค่อยจะมีแดกเท่าไหร่อ่ะนะ ไม่อยากจะดูถูกคุณนะ ก็ไม่อยากไปแจ้งความดำเนินคดีคุณที่ไปดูหมิ่นเขาอย่างนั้นนะ ผมก็ ไม่อยากไปสู้รบกับ คุณนะครับยิ่งผู้หญิงนี่ไม่อยากจะนั่นเลยนะครับไม่อยากจะ ไม่อยากจะบอกว่าคุณนี่โง่จริงๆนะครับมาเนี่ยนะฮะ ระดับผมนี่ถ้าจะไป ร่วมกับใครนี่มันจะใครจ้างกูได้วะ นะครับ แล้วค่าตัว แม่ต้องไปแจ้งดำเนินคดีมึงดูถูกกูว่าค่าตัวแค่พันหนึ่งเหรอ นะครับ โอ้ยอีหนูเอ้ยมึง แม่งโง่จริงๆถ้ามึงพูดว่าค่าตัวกูสิบกิโลอย่างเงี้ย เออ เอาคดี ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกอ่ะเขาแจ้งเขาจ้างผมเนี่ยให้รับสินบนสิบกิโลผมยังไม่เอาเลย สองพันห้าร้อยสามสิบหกเงินเดือนผมยัง ไม่ถึงหมื่น เขาให้ผมสิบกิโลเนี่ยสิบล้านเนี่ย ผมยังไม่เอาเลยนะครับ เอาได้ครับถ้าจะเอาก็แค่ปล่อยไอ้จบหนีไปเท่านั้นแหละ เจอไอ้จบแล้วไปมึงหนีไปเอาเงินมา กูยังไม่เอาเลยอือหืออีห่ามึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับโง่ดักดานเหลือเกินนะครับ อย่าไปดูถูกน้ำใจคนลูกนะ
ในขณะเดียวกันพลตำรวจโทเรวัชยังได้พูดถึงฮุนเซนว่าตอนนี้นอนไม่หลับแล้วไม่รู้มันท้องอืดแล้วหรือเปล่ามันทำอะไรก็ไม่สมหวังพอทหารไทยกองทัพภาคที่หนึ่งภาคที่สองและทหารเรือร่วมกันปิดด่านสนิทเลยเว้นแต่ช่วยเหลือทางคุณธรรมเท่านั้นฮุนเซนขาดรายได้จากบ่อนการพนันจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์
ฮุนเซนตอนนี้มันนอนไม่หลับแล้วครับ คือ ที่ผมบอกว่าฮุนเซนนอนไม่หลับเนี่ย ไม่รู้มันท้องอืดแล้วหรือเปล่า มันทำอะไรมันก็ไม่สมหวังแล้วก็พอทหารไทยนะครับกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่หนึ่งรวมทั้งทหารเรือ ปิดด่าน ปิดด่าน สนิทเลยนะครับปิดด่านสนิทเลย เว้นแต่ช่วยเหลือทางด้านคุณธรรมเท่านั้นแหละนะครับ เขาขาดรายได้ฮุนเซนขาดรายได้ขาดรายได้จากบ่อนการพนัน จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งกัมพูชาเนี่ยผมถือว่าเป็นศูนย์รวม อาชญากรรม ที่เบอร์ต้นๆของโลกผมว่าขึ้นเบอร์หนึ่งประเทศของโลกแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ จนทางสหรัฐอเมริกานะครับ ทาง ยู เอ็น เขา ประจานแล้วว่ากัมพูชานี่เป็นแก๊ง ที่รวมโจรเลยนะครับที่รวมโจรแต่ท่านรู้ไหมไอ้แก๊งสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันหลอกเงินคนไทยก็หลอกเงินทั่วโลกอีกสามสิบกว่าประเทศเนี่ย ศูนย์กลางมันอยู่ที่กัมพูชา